ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับนสพนิติรัฐออนไลน์ทีมงานโจคอซอยผมพอดพลีครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงซอยนี้ออกไหนได้นะครับก็ เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆให้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับที่ไม่ชำนาญในเส้นทางนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำสถานที่เนี่ย ให้ออกนะครับว่าซอยนี้ไปออกที่ไหนได้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่ระหว่าง อ่าบรมราชชนนีห้านะครับเขตบางกอกน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปไปภายในซอยนี้ครับว่าซอยนี้ไปออกที่ไหนได้เดี๋ยวตามไปดูพร้อมๆกันครับ นี่นะครับผมก็ตอนนี้ผมก็อยู่ภายในซอยนะครับ ก็ ผมจะวิ่งตรงนะครับผมจะวิ่งตรงนะครับตรงอย่างเดียวก่อนครับ แล้วเดี๋ยวถ้าถึงทางแยกทางอะไรแล้วเดี๋ยวผมจะบอกพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ผมกำลังขี่ตรงเข้ามานะครับภายในซอยนะครับครับตอนนี้ผมก็ตรงมาแล้วนะครับ ก็เป็นทางตรงแล้วทางเลี้ยวขวา นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายด้านหน้านี่นะครับเป็นเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่เป็นซอยจรัญ ซอยจรัญสนิทวงศ์สี่ห้าแยกสี่นะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายไปเลยครับนี่ครับเลี้ยวไปเลยครับตามเส้นทางครับเราตรงอย่างเดียวเลยนะครับตรงไปตามเส้นทางแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเลือกเลี้ยวซ้ายนะครับแล้วไปตามเส้นทางเลยนะครับ นี่ครับ ผมจะตรงไปตามเส้นทางเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับว่าไปออกที่ไหนได้นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะไปตามเส้นทางเลยนะครับตามตามตามทางเลยนะครับ นี่นะครับไปตามเส้นทางเลยนะครับ นี่ครับ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นหน้าปากซอยเลยนะครับ นี่ครับผมว่าตรงมาตามระหว่างเส้นทาง นะครับ นี่นะครับก็ขวามือ เราไม่สามารถเลี้ยวได้นะครับถ้าเราเลี้ยวนี่ย้อนศรเลยนะครับ นี่นะครับเลี้ยวซ้ายได้อย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ผมก็ มาอยู่ระหว่างหน้าปากซอยจรัญสนิทวงศ์นะครับสี่สิบห้า เขตบางกอกน้อยนะครับ ครับซอยจรัญสนิทวงศ์สี่สิบห้าเนี่ย ไม่สามารถที่จะขับเลี้ยวเข้าไปได้นะครับเพราะว่า เป็นซอยเป็นวันเวนะครับถ้าใครเลี้ยวเข้าไปนี่รับรองโดนตำรวจจับแน่นอนครับเพราะว่าเป็นทางวันเวนะครับเห็นพี่วินมอไซค์รับจ้างที่อยู่ระหว่างหน้าปากซอยเนี่ยบอกว่าห้ามเลี้ยว เข้าไปนะครับถ้าเข้าไปก็อาจจะโดนจับได้นะครับเพราะว่าเป็นทางวันเวนะครับเราต้องไป เข้าซอยอีก ซอยอ่าเราออกไฟแดงไปเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยเราถึงจะไปหาวนเข้าจากซอยนั้นได้นะครับ ห้ามย้อนเข้าไปเด็ดขาดนะครับ ครับช่วงซอยนี้ออกไหนได้ก็หมดเวลาแล้วนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะนำพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ ไปออกที่ซอยไหน เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆให้สำหรับคนที่ไม่ชำนาญภายในเส้นทางนะครับ เป็นอาจจะเป็นทางลัด ให้นำพี่ๆน้องๆเพื่อนๆออกไปตามเส้นทางต่างๆนะครับ ช่วงนี้ก็หมดเวลาลงนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ